สวีดัสสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านครับ ก็วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ มาพูดคุยเรื่องราวข่าวสาร ของอีหลาหน่อยกันครับ วันนี้น้องจะเดินทางไปที่ตลาดกิสซ่ารังสิตนะครับ น้องมีคิวทำการแสดงที่ตลาดกิสซ่ารังสิต แถบรังสิตก็คนเยอะอยู่แล้วครับ ติดกับนวนครนวนครก็มีกับหนุ่มสาวโรงงานเยอะครับช่วงนั้น บริเวณนั้นแบบ โรงงานเยอะครับ คนก็คับคั่งอีกเช่นเคยแหละครับ ส่วนมากไปแสดงในกรุงเทพ ปริมณฑลก็คนเยอะอยู่แล้วครับ FC น้องเยอะ ส่วนเมื่อวานนี้น้องได้เดินทางไปที่คลอง 13 ครับ ก็คือวันที่ 20 ครับ ไปถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อ บรรยากาศก็คึกคักครับ บุคลากรในวงสาวน้อยก็อยู่นั่นหมดเลยครับ 300 ชีวิต เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เป็นฉากใหญ่ครับ เป็นฉากใหญ่ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ คนที่เข้าฉาก ในฉากเมื่อวานวันที่ 20 นี่จะได้ฟังเพลงประกอบภาพยนตร์เพชรชาวดิน เป็นคนแรกครับ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากครับ แต่เรา FC เราก็ต้องรอนู่นแหละครับ 28 สิงหา ถึงจะได้ฟังครับ ก็ฝาก FC ทุกคนครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ช่วงนี้ก็เงียบๆไปครับ ซึ่งตัวผมเองก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไรแล้วครับ ก็ทำงานรับจ้างด้วย แต่วันนี้ว่างก็เลยแวะมาคุยกับพี่น้องครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก็ช่วงนี้ก็ร้อนแล้วครับ เข้าสู่หน้าร้อนแล้ว อีกอาทิตย์หน้าก็คงจะเข้าสู่หน้าร้อนเต็มระบบแล้วครับ นั่นแหละครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้อีหลาครับ ตลาดกิสซ่ารังสิตครับ ห้ามพลาด สำหรับข่าวสารทั่วไปวันนี้ก็มีข่าวของบอยสิริชัยครับ เป็น แม่ของบอยสิริชัยครับ ก็คือแม่สำรวยครับ ถูก ตีนแมว ย่องขโมยทองไป6 บาทครับ ถ้าคิดเป็นเงินก็ 200,000 กว่าครับ เรา ตีนแมวก็ได้เอาทองคำนั่นไปขายร้านทองแล้วครับ ขายหมดแล้ว แต่ตำรวจก็ทำงานรวดเร็วนะครับ สามารถ จับกุมคนร้ายได้ แล้วก็เงินของกลางก็ไม่ได้ครับ ทองก็ขายไปแล้ว สรุปว่าจับคนร้ายได้ก็คือแต่ก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาครับ ก็ได้แต่จับคนร้ายแหละครับ คนร้ายก็ต้องใช้กรรมในคุกไปครับ ติดคุกไม่นานเดี๋ยวก็ออกมาขโมยใหม่คือเก่าแหละครับ ก็น่าเห็นใจนะครับ คนเฒ่ากว่าจะเก็บเงินเก็บทอง ได้เป็นแสนนี่โอ้ยาก ขนาดเราก็ยังไม่มีเลยครับ ก็น่าเห็นใจ สำหรับ ข่าวของแตงโมครับตอนนี้ คุณอัจฉริยะได้ประกาศหา นายเบิร์ตเทคนิคแฟนหนุ่มของอดีตแฟนหนุ่มของแตงโมครับ ที่หายสาบสูญไป3 ปีแล้วไม่เคย พูดอะไรเลยอยู่เงียบกริบ ติดต่อให้มาให้ปากคำก็ DSI ครับ เพราะว่า3 ปีแล้วที่แตงโมตายไป นายเบิร์ตเทคนิคนี่ก็เป็นฐานะก็คือแฟนครับอดีตแฟนไม่เคยช่วยเหลือเรื่องคดีเลย แต่ล่าสุด เบิร์ตเทคนิคก็ได้ปรากฏตัวแล้วครับ ปรากฏตัวทางโลกโซเชียล ว่ายินดีให้ปากคำกับ DSI ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ อะไรที่มันลึกลับซับซ้อนมันก็ อาจจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ก็ อยากให้เบิร์ตแหละมาให้ปากคำกับตำรวจ เพราะว่า สังคมจะได้คลายความสงสัยในตัวของเบิร์ตเทคนิคครับ ส่วนที่ข่าวหนึ่งที่เป็นกระแสอยู่ในโคราชในช่วงนี้นะครับ ที่ว่า กำลังฮิตกันมากเลยครับ ก็คือ เป็นข่าวของอาหารการกินครับสายกิน ครัวคุณต๋อยสัญจรครับ จะเดินทางมาจัดที่เซ็นทรัลโคราชครับก็คือเริ่มวันนี้แล้ว21ถึง2 มีนาครับแบบกินกันแบบจุๆไปเลย11 วันครับ ครัวคุณต๋อยสัญจรก็คือเขาจะมีเมนูทุกภาคของประเทศไทยที่ว่าเขาคัดสรรมาแล้วว่าคือที่สุดของที่สุดล่ะครับ สำหรับสายกินไม่ควรพลาดครับจัดที่เซ็นทรัลนครราชสีมาครับ กินกันจุๆไปเลยครับ อาหารข้าวหวาน มีทุกอย่างครับ สากกระเบือยันเรือรบ ก๋วยเตี๋ยวใครเป็นสายกินครับ ก็เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าครัวคุณต๋อยนี่ ไปจัดที่ไหนเนี่ย ก็เท่ากับกระตุ้นเศรษฐกิจ ในจังหวัดนั่นครับ เพราะว่าเขายกกันมานี่ไม่ใช่ว่าล้านสองล้านนะครับ เป็นร้อยล้านนะครับ อยู่ชั้นหนึ่งของเซ็นทรัลครับ เป็นร้อยล้านนะอาหารทุกภาคของประเทศไทยที่ว่าเด็ด จะรวมอยู่ที่นี่หมดครับ สายกินครับ อย่าลืมครับโคราชเด้อพี่น้อง เซ็นทรัลโคราช กินกันแบบจุๆไปเลย 11 วัน เดี๋ยวผมก็จะแวะไปถ่ายบรรยากาศมาให้ FC ได้รับชมบรรยากาศในงานครับ ในตลาด ก็พูดง่ายๆว่าตลาดนัดของครัวคุณต๋อยแหละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายบรรยากาศมาฝากครับ ว่าเป็นยังไงคึกคักขนาดไหนครับ สายกิน ในแถบบ้านนอกนี่ก็ มีเยอะอยู่ครับ ใครที่อยากลิ้มชิมรสอาหาร รสเลิศ ครัวคุณต๋อย ก็เป็นอาหารที่เคยออกทีวีในรายการครัวคุณต๋อยแหละครับ ที่เขามาจัดแสดง เป็นร้อยล้านครับ กินกันแบบ จุใจไปเลย นี่แหละครับก็คือข่าวสารนำมาฝาก FC ถ้าใครอยู่บริเวณใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงครับ สนใจมาชิมอาหารทุกภาค ของครัวคุณต๋อยก็เชิญครับ เซ็นทรัล โคราช สำหรับวันนี้ก็ เช่นเคยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามครับ ก็เป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอีกเช่นเคยครับ ที่ตลาดกิสซ่ารังสิตวันนี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมอย่าพลาดครับ ไปให้กำลังใจอีหลากัน ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่ กดติดตามแล้วก็บางคนก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจครับ ก็ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ได้นำข่าวสาร เล็กๆน้อยๆมาฝาก FC ครับ ขอบคุณครับที่กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ